สวัสดีครับ ผมคิดว่ามีบางคนนะครับคงเคยได้ยินข่าวที่ว่าจะใช้กัญชาในการป้องกันโควิดหรือใช้ในการรักษาโควิด มาแล้วก็คิดว่ามันเป็นความหวังอย่างหนึ่งที่น่าจะทำได้นะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเคยเห็นข่าวว่าที่อเมริกาเนี่ยก็เคยมีคนที่เขาศึกษาคนที่เขากินยากลุ่มหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นยาที่เป็นยากันชักนะครับแล้วเจอว่ายากันชักกลุ่มนี้มันเป็นยากลุ่มที่มันมีกัญชาเป็นส่วนผสมนะครับซึ่งมันเป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่า CBD อยู่ข้างในนั้นแล้วพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยจะติดโควิดเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเราก็จะเอางานวิจัยตัวต้นเรื่องเนี่ยอ่านให้ฟังด้วยเลยนะครับเพราะว่าตัวงานวิจัยนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงว่าไอ้ตัว CBD เนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงลึกไปว่าเวลาที่เราอ่านงานวิจัยพวกนี้เราจะต้องรู้เรื่องอย่างอื่นเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับงานวิจัยอันนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นของที่ทำออกมาจากที่อเมริกานะครับตรงนี้ยังไม่ได้รับการทำ peer review นะครับหมายความว่ายังไม่ได้รับการพิจารณาด้วยคน ที่เขาทำในวารสารต่างๆตัวนี้เป็นวารสารที่ออกมาเบื้องต้นก่อนนะครับดังนั้นตรงนี้เราต้องอ่านด้วยความระมัดระวังนะฮะ ทำที่มหาวิทยาลัยของชิคาโกนะครับที่ชิคาโกอิลลินอยส์นะครับตัวนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นหลักนะครับในการวิจัยตัวนี้นะครับผมจะข้ามบทคัดย่อตรงนี้ไปแล้วกันนะครับเพราะก็ไม่ได้เล่าอะไรมากนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องให้ทำความรู้จักก่อนเลยว่ากัญชากัญชงเนี่ยมันคืออะไรยังไงเพราะว่าหลายๆคนก็ยังสับสนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ คือกัญชากับกัญชงเนี่ยมันไม่ใช่ของอย่างเดียวกันนะครับกัญชงไม่ใช่แปลว่าเอากัญชามาชงแล้วกินนะครับอันนั้นคนละเรื่องกันเลยนะครับคือภาษาทางการแพทย์เนี่ยกัญชาเนี่ยคือมาริวาน่านะครับตัวกัญชงคือเฮมป์นะครับทั้ง2ตัวนี้มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันแต่ว่ามันมีตระกูลย่อยที่แยกออกไปจากกันทำให้ลักษณะของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยทีเดียวบางคนถ้าดูไม่เป็นก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคือตัวไหนกันแน่นะครับแล้วก็เหมารวมเรียกว่ากัญชานะครับ คือกัญชาเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันก็คือ Cannabis sativa นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นตระกูลหลักมันจะมีตระกูลย่อยลงมาอีกนะครับตระกูลย่อยของมันก็คือตระกูลที่เรียกว่า เป็น subspecies sativa นะครับ sativa ถ้าเป็น subspecies sativa ก็จะเป็นตัว hemp นะครับคือกัญชงนะครับแต่ถ้าเป็น subspecies indica เนี่ยจะเป็นกัญชาหรือ marijuana นะครับสองตัวนี้ลักษณะทางกายภาพมันก็มีความแตกต่างกันนะครับคือผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับแต่ว่าพอทราบมาบ้างถ้าเป็นตัวกัญชานะครับใบมันก็จะป้อมๆอ้วนๆสวยก็จะมีประมาณสัก 5-7 ใบต่อ1แฉกนะครับแล้วก็ต้นมันก็เตี้ยๆหน่อยนะครับอาจจะสูงไม่เกิน2เมตรนะฮะ พวกนี้ก็จะมีสาร ตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า THC นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ คือตัวนี้ที่เราเห็น tetrahydrocannabinol ซึ่งเป็นสารที่เวลาเราใช้เข้าไปเนี่ยเราจะมีอาการมีความสุขมึนเมานะครับ ก็จะเป็นสารตัวนี้ที่มีอยู่เยอะในกัญชานะครับ แต่ถ้าเป็นกัญชาเนี่ยจะมีสาร CBD น้อยนะครับ CBD ก็คือ cannabidiol ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เรากำลังจะพูดถึงในงานวิจัยเนี่ยจะมีน้อยนะครับ น้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อน จะได้เห็นชัดๆนะฮะ ถ้าเป็นตัวของน้อยเนี่ยคือนี่เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นของ THC จะมีเยอะในกัญชานะครับ ก็คือ 0.3% ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นในกรณีของกัญชงหรือ hemp เนี่ยมันก็จะมีน้อยกว่านั้นนะครับ คือ hemp ที่เป็นกัญชงเนี่ยลักษณะของมันคือใบมันจะเรียวกว่านะครับ มี 7 ใบถึง 11 ใบนะครับ แล้วก็ต้นมันมักจะสูงกว่าไม่ค่อยแตกกิ่งก้านอะไรมาก สีมันออกจะอ่อนกว่าเป็นเขียวอ่อนนะฮะ คนที่เขาดูเป็นก็คงจะทราบผมก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตัวกัญชงเนี่ยจะมีสารเด่นก็คือสาร CBD นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในงานวิจัยนี้ แต่มันมี THC น้อยกว่านะครับ ซึ่งหมายความว่า CBD เนี่ยเป็นตัวสารที่น่าจะมีประโยชน์ แต่ THC เนี่ยเป็นสารที่มันทำให้เรามีความสุขมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นคนที่ใช้กัญชาแล้วหวังว่าจะป้องกันโควิดโดยการอ่านงานวิจัยชิ้นนี้นะก็เลิกหวังไปเลยเลยนะครับ มันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปลึกรายละเอียดว่าทำไมจึงไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ในการทดลองนี้เขาทำอะไรนะครับ เขาก็เอาเซลล์พิเศษอันนึงนะครับ ชื่อ A549 มันเป็นเซลล์ของปอดคนนะครับ ที่เป็นปอดเป็นมะเร็งนี่แหละนะฮะทำไมเขาต้องใช้เซลล์มะเร็ง เพราะว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันแบ่งตัวได้ตลอดเวลา โดยที่ทำให้มันไม่ตายนะครับ เขาเลยใช้ในการทดลองได้ดีนะครับ แล้วก็ให้เซลล์ตัวนี้มันสร้างตัวรับ ACE2 inhibitor ACE2 receptor ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวรับที่โควิดมันใช้เข้าไปในร่างกายเรานะครับ เขาก็ให้ตัวเนี้ยไปเจอ CBD ก็คือสารที่เมื่อกี้เราบอกในกัญชงนะครับ นานสักประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเอาไปติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วปล่อยไว้ 48 ชั่วโมง แล้วดูซิว่าไอเซลล์พวกนี้มันเกิดการสร้างโปรตีนหนามขึ้นมาในร่างกาย ซึ่งเป็นลักษณะของการติดเชื้อหรือเปล่านะครับ นี่คือการที่เขาทำออกมา เขาพบว่าตัว CBD เนี่ยนะครับCBD ไม่ใช่ THC นะครับจำตรงนี้เลยนะครับ มันสามารถที่จะยับยั้งตัวนี้ได้นะครับ ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้ แล้วในขั้นตอนที่เขาทดลองเนี่ยเขาทดลองที่ความเข้มข้นของ CBD แตกต่างกัน โดยที่ความเข้มข้นทุกๆความเข้มข้นเนี่ยไม่มีผลเสียต่อเซลล์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นหลักที่เขาตอบนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะฮะ คืออีกอย่างหนึ่งซึ่งเขา ยกประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะเนี่ยถ้าเป็นพวกสมุนไพรพวกกัญชงกัญชาทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้มีสารตัวเดียวนี่นะมันจะต้องใช้สารหลายๆตัวสิถูกไหมฮะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่านี่ไงที่ทางการแพทย์เอาไปใช้แล้วมันไม่ได้ผลก็เพราะว่าท่านมีสารอยู่ตัวเดียวท่านไปเอาสารสกัดมาแบบฝรั่งเขา มันถึงไม่ได้ผลถ้าแบบงานของคนไทยงานของผู้ที่เชี่ยวชาญสมุนไพรมันจะต้องเป็นสารผสมต้องมีทุกๆตัวเนี่ยผสมกันอยู่ในปริมาณที่แตกต่างกัน มันถึงจะได้ผลนะครับเขาก็บอกอย่างนี้งานวิจัยชิ้นนี้ก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมาตอบโจทย์เลยนะครับว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าในการสกัดกัญชงกัญชาออกมานะครับ ทีนี้นี่เลยนะครับในกรณีที่เขาสกัดออกมาก็จะมีตรงนี้เขาเจอว่าเฉพาะ CBD นี่แหละนะฮะ ที่มีผลต่อการยับยั้งไวรัสโดยเขาดูทุกๆตัวที่อยู่ในนั้นรวมทั้ง THC ที่เป็นสารที่ให้เรามึนเมานะครับตัวนี้ Cannabidiolic acid นะครับก็เป็นสารกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในตัวกัญชงกัญชาแล้วกันนะครับ CBDV CBG หรือว่าตัวพวกนี้ทั้งหมดทั้งแล้วแต่เนี่ยเขาเอาออกมาหมดทุกตัวเลยนะครับแล้วก็มาดูว่าไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อต้านเชื้ออะไรได้เปล่าเขาพบว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปด้วยนะครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือนี่ครับ ถ้า มีปริมาณ CBD เจอกับ THC อยู่ใน ไม่ว่าจะเป็นกัญชงกัญชาถ้ามันผสมกันเนี่ยฤทธิ์ในการต่อต้านไวรัสมันลดลง มันลดลงนะครับดังนั้นถ้าท่านที่ใช้กัญชาจะสูบจะกินจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเผลอๆอาจจะไม่ได้ผลอะไรด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วผมเวลาเจอแบบนี้เนี่ยผมก็มักจะไปดูกราฟที่เวลาที่เขาทำนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับ ผมจะไม่ได้อ่านเฉพาะเวลาที่เขาคิด ขึ้นมาเฉยๆแต่ต้องดูที่กราฟนะครับ ตัวเนี้ยกราฟตัวนี้จะค่อนข้างที่จะสำคัญที่ผมอยากจะให้ดูหน่อยนะครับ ตัว แนวตั้งนะครับตัวแนวตั้งตัวนี้นะฮะ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราเจอไวรัสนะครับ แล้วตัวแนวนอนตัวนี้นะครับก็จะเป็นความเข้มข้นของสารต่างๆที่เราใส่เข้าไปยิ่งเข้มข้นมากมันก็อาจจะยิ่งเจอไวรัสน้อยนะครับเส้นสีแดงนี่คือ CBD นะครับCBD มันก็สามารถที่จะยับยั้งไวรัสได้เวลาความเข้มข้นของ CBD สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปริมาณไวรัสเราจะเห็นว่ามันก็ตกลงถูกไหมครับตกลงแต่ถ้าเกิดเอา CBD เนี่ยผสมกับ THC ล่ะ ก็คือเอา CBD เนี่ยแหละผสมกับไอ้พวกสารที่ให้ความสุขความเมาทั้งหลายแหละเราจะเห็นว่ากราฟตัวนี้ มันไม่ดีเท่ากับตัวข้างล่างนี้มันก็คือมันสามารถยับยั้งซึ่งกันและกันทำให้ผลในการต้านไวรัสมันไม่ดีนะครับดังนั้นตัวนี้อาจจะไม่ได้ผลนะและสารตัวอื่นที่เขาทดลองก็คือไอ้สีอื่นๆที่เหลืออยู่นะครับเราจะเห็นว่ากราฟของมันเนี่ยต่อให้ความเข้มข้นมันมากขึ้นไปเท่าไหร่แบบนี้เนี่ยเราก็ยังเจอปริมาณไวรัสที่สูงอยู่เลยนะครับ ปกติเวลาที่เราเจอปริมาณไวรัสเนี่ยเราจะตัดกันที่ เขาเรียกว่า 50% หรือ EC50 นะครับว่าถ้าเรายับยั้งไวรัสได้อย่างน้อย 50% เนี่ยถือว่าโอเคดีนะครับ 50% ก็คือเส้นนี้นะครับนี่ ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือเป็นเส้น 50% ของไวรัสนะฮะ ถ้าเราดูกรณีของ CBD เนี่ยมันจะตกอยู่ที่ ประมาณสัก 1 ไมโครโมลนะครับ แล้วที่ยิ่งให้ไปสูงกว่านั้นเนี่ยก็ยิ่งยับยั้งได้มากขึ้น อย่างประมาณสักเนี่ยแถวนี้ก็คงน่าจะประมาณสัก 10 นะฮะ 10 ไมโครโมลเนี่ย แล้วเขาทดลองทุกๆการทดลองของเขาเนี่ยจะเจอว่าความเข้มข้นไม่มีปัญหาต่อเซลล์นะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมเราถึงใช้ตัวนี้ แต่ถ้าท่านลองดูเอาถ้าท่านมี CBD แล้วก็ THC ผสมกัน ท่านจะต้องกินไปตั้งเยอะเนี่ยกว่ามันจะเริ่มลงนะครับงั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่บอกไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่เมื่อกี้ต่อที่เราพูดถึงค้างไว้นะครับ ทีนี้ เขาก็มาดูว่าใน CBD เนี่ยมันจะไปเกิดอะไรในร่างกายเรา เพราะเวลาที่เรากิน CBD เข้าไปในร่างกายแล้วมันจะต้องไปทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งในนี้ก็คือทำปฏิกิริยาที่ตับนะครับ มันจะถูก ย่อยที่ตับกลายเป็นสาร 2 ชนิดด้วยกันนะครับ ชนิดแรกก็คือตัวนี้ 7 carboxy CBD ตัวที่ 2 คือ 7 hydroxy CBD ซึ่ง 2 ตัวนี้มีความแตกต่างกันนะครับ โดยเราเจอว่าตัวเนี้ย ตัวนี้เลยนะครับ carboxy จะเจอเยอะกว่า 40 เท่า เมื่อเทียบกับตัว 7 นะครับ แต่ไอตัว 7 hydroxy CBD เนี่ย ตัวเนี้ยมันมีความสำคัญในการยับยั้งไวรัสที่เขาทดลองในกรณีนี้นะครับ และที่สำคัญนี่แหละครับที่เป็นข่าวที่บอกว่าคนไข้ที่เป็นโรคลมชักกินยากันชักนะครับ มันสามารถต้านชักได้ยาตัวไหน ยาตัวนั้นเนี่ยคือจะกลายไปเป็น 7 hydroxy CBD ในร่างกายเรา ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ แต่ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นที่จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการชัก แล้วในการทดลองครั้งนี้เขาก็โชว์ว่าตัวนี้เนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการยับยั้งโควิดนะครับ ทีนี้ต่อมาก็ นี่เลยยาตัวนี้บางคนอาจจะไม่น่าจะเคยได้ยินนะครับ ยาชื่อนี่เลย Epidiolex นะครับ ซึ่งถ้าตามไปอ่านงานวิจัยที่ว่าทำไมเขาถึงยอมรับให้ยาตัวนี้กลับมาเป็นยากันชักได้นะครับ ก็มีข้อครหาเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในคนกลุ่มที่เขาทดลองเนี่ย ที่มีโรคชักแล้วคุมลำบากนะครับ ทุกคนจะได้รับยากันชักตัวอื่นหมดเลยนะครับ 3-4 ชนิดนะครับ 100% เต็มจะมีการกินยากลุ่มนี้อยู่ 3-4 ชนิด แล้วแบ่งให้กลุ่มหนึ่งกินยาตัว CBD อีกกลุ่มหนึ่งไม่กินนะฮะ แล้วเขาพบว่าในกลุ่มที่กิน CBD เนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าสามารถลดยากันชักตัวเดิมที่กินได้นะครับ ลดไม่ได้ และยิ่งกว่านั้นอีกก็คือยา CBD เนี่ยมันมีผลต่อ ยาตัวอื่นหมดเลย อาจจะทำให้การย่อยของยาตัวอื่นเนี่ยมากขึ้นหรือลดลงอะไรก็ได้นะครับ และเขาคิดว่าอาจจะเป็นนกลไกนี้ที่ไปทำให้เพิ่มยาตัวอื่นในร่างกาย และการชักมันดีขึ้นนะครับอย่างนี้ก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ว่าเอ๊ะตัว CBD ตกลงมันจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เป็นการไปเพิ่มขนาดยาตัวอื่น ซึ่งถ้าแบบนั้นเราก็กินยาตัวอื่นเพิ่มขึ้นก็ได้นี่ถูกไหมครับ ไม่จำเป็นต้องไปกินตัวนี้นะแต่เรื่องนั้นเราเอาไว้ก่อนละกัน เพราะว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่เรามาคุยกันในครั้งนี้นะครับ ทีนี้ เขาก็เอาคนไข้กลุ่มที่กินยากันชักตัวนี้เนี่ยแหละมาตรวจระดับในเลือดว่าเราเจอระดับอะไรบ้างนะครับเขาเจอระดับ CBD นะครับ CBD อยู่ในระดับนาโนโมลนะครับนาโนโมลเมื่อ เขาดูเรื่องของ 7-hydroxy CBD เขาเจอว่าระดับสูงสุดเนี่ยอยู่ในระดับไมโครโมล ตรงนี้สำคัญยังไง สำคัญตรงที่ถ้าเราย้อนไปดูรูปเมื่อตะกี้นี้นะครับ นี่รูปนี้เลยนะฮะ ทุกอย่างจะทดลองในระดับ ไมโครโมลนะครับไมโครนี่คือเยอะกว่านาโนนะครับนาโนนี่คือมันน้อยมากๆนะครับน้อยกว่าประมาณ 1,000 เท่านะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าสารที่เขากินเข้าไปเนี่ยจากยากันชักตัวนั้นเนี่ยอยู่ในระดับเลือดเป็นระดับไมโครโมล นะครับจะสามารถที่จะยับยั้งไวรัสได้ถ้ามันอยู่ในช่วงนี้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าที่เขากินเข้าไปเนี่ยมันเป็นอยู่ในระดับนาโนโมลนาโนโมลก็คือน้อยกว่า 1,000 เท่ามันก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้ามันอยู่แถวเนี้ยคือมันยับยั้งอะไรไม่ได้เลยครับถูกไหมฮะ ถ้างั้นแปลว่าอะไรแปลว่าในคนที่กินยากันชักตัวนี้สาร CBD เนี่ยไม่มีเพียงพอในตัวยาที่จะทำให้คนไข้คนนี้ไม่ติดโควิดแต่ตัวที่ทำงานจริงๆก็คือสารชื่อ 7-hydroxy CBD ต่างหากนะครับคำถามก็จะมีมาเลยครับว่าเอ๊ะแล้ว พวกกัญชงกัญชาที่เราหากินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเช่นพวกน้ำมันที่เอาไปหยดใต้ลิ้นบ้างหรือว่าจะเป็นสูบจะเป็นอะไรพวกนั้นน่ะ มันมีปริมาณ CBD เท่าไหร่กันแน่นะครับในการทดลองครั้งนี้เขาจะมีการทดลองที่เป็นการทดลองย่อยแต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูเขาไปทำถ้าท่านสามารถตามไปดูได้เองนะครับตรงนั้นเขาเจอว่าปริมาณ CBD เนี่ยน้อยมากๆเลย 0.3% หรือน้อยกว่านั้นนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าปริมาณที่ท่านได้รับเข้าไปเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะอธิบายว่า ทำไมโควิดมันถึงไม่เป็นนะครับเพราะมันจะต้องได้ปริมาณเข้าไปในร่างกายระดับสูงมากถึงจะสามารถที่จะยับยั้งโควิดได้นะครับเป็นไปตามการทดลองนี้ดังนั้นท่านที่บอกว่าจะสูบมันทั้งวันเลยจะกินมันทั้งวันเลยเพื่อที่จะยับยั้งโควิดก็คงจะต้องผิดหวังนะครับมันไม่เป็นเช่นนั้นนะฮะแล้วขนาดคนที่เขากินยากันชักตัวนี้เองก็ยังต้องกินในขนาดที่เหมาะสมมันถึงจะสามารถที่จะมีฤทธิ์ในการอาจจะต้านโควิดได้นะครับไม่ 100% เต็มนะครับเพราะ ผมก็ไปดูงานวิจัยอีกงานหนึ่งอื่นๆเหมือนกันเขากลับเจอว่า ไอสารที่เขาพูดไปทั้งหมดเนี่ย 4-5 ตัวตัวเนี้ย เขาได้ผลตรงกันข้ามกับงานวิจัยชิ้นนี้ ดังนี้เวลาที่เรามีงานวิจัยหลายๆชิ้นที่มันมีผลขัดแย้งกันเนี่ยก็ต้องมีงานวิจัยที่มันใหญ่ขึ้นมารับรองว่าตกลงใครมันถูกกันแน่นะครับมาทำซ้ำแล้วมันได้ผลเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าทำซ้ำหลายๆรอบแล้วผลมันไม่เหมือนกันสักรอบอย่างเงี้ยเชื่อไม่ได้สักคนถูกไหมฮะเราไม่สามารถเชื่องานวิจัย1ชิ้นได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่มีการขัดแย้งแล้วไม่สามารถทำแล้วได้ผลเหมือนเดิมได้นะครับ ตรงนี้เราผ่านไปนะฮะ เขาก็ไปทดลองว่าทำไมตัว CBD หรือตัว active metabolite ของมันก็คือตัว 7-hydroxy CBD เนี่ยมันทำอะไรกันแน่มันถึงจะยับยั้งโควิดได้ตรงนี้เนี่ย อาจจะอ่านเข้าใจยากหน่อยนะครับแต่ผมจะเอาให้ดูเลยว่า มันต้องใช้ความรู้ระดับลึกหน่อยในการเข้าใจ อันนี้อันหนึ่งนะครับ อันนี้เขาทดลอง ในการให้ไวรัส โดยที่ไม่มี CBD กับไวรัส ปน CBD เขาพบว่าอะไรเขาพบว่ามันมีการลดลงของยีนของไวรัสนะครับอย่างกรณีเนี้ยไวรัส ผลเป็นอันนี้คือไม่มีไวรัสอันนี้คือมีไวรัสแต่ไม่มี CBD นะครับถ้าไม่มี CBD มีแต่ไวรัสอย่างเดียวเนี่ยยีนโปรตีนหนามของไวรัสมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่เมื่อเราใส่ CBD เข้าไปเนี่ยตรงนี้เราจะเจอว่ายีนตัวนี้ของไวรัสมันลดลงนะครับแต่นี้ก็ไม่ได้บอกว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นดังนั้นเราจึงต้องไปดู กราฟอีกอันหนึ่ง คือเป็นกราฟอันนี้นะครับอันนี้ ต้องอาศัยนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำด้านนี้อ่านนะครับคือมันเป็นอันที่เรียกว่า heat map นะครับหรือว่า RNA-seq นะครับซึ่งผมจะไม่อธิบายลงลึกไปแล้วกันว่ามันทำงานยังไงนะครับเอาเป็นว่า ถ้ามันไปสีน้ำเงิน เข้มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยแปลว่ายีนตัวนั้นมาทำงานลดลงนะครับแต่ถ้ามันไปสีแดงมากขึ้นก็แปลว่ายีนตัวนั้นทำงานมากขึ้นประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาง่ายๆสีขาวคืออยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ เขาแยกเป็นทั้งหมด3กลุ่มนะครับ กลุ่มนี้3กลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม control นะครับ control หมายความว่าไม่มีทั้งไวรัสแล้วมันก็ไม่มีทั้ง CBD อยู่ในนั้นเพื่อที่จะให้แน่นอนว่ามันปกตินะครับโดยเขาทำเป็นการทดลองทั้งหมด3ครั้งนะครับเพื่อให้มันแน่นอนว่าตกลงมันไม่มีตัวไหนพลาดนะครับก็คือ repetition ที่1 2 และ3นะครับอันที่2ตรงนี้จะมีแต่ไวรัสอย่างเดียวโดยที่ไม่มี CBD นะครับอันที่3นี่มี CBD อย่างเดียวโดยที่ไม่มีไวรัส อันที่4มีทั้งไวรัสและ CBD นะครับ เรามาดูว่าถ้าเป็นไวรัสเดี่ยวๆคือช่องที่2เนี่ยนะครับช่องนี้นะฮะ มันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เราจะสังเกตว่า นี่เลย ตรงนี้มันเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะตรงนี้ก็มีสีแดงนะครับ แต่เมื่อท่านเติม CBD เข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นี่เลยส่วนใหญ่ตรงนี้มันกลายเป็นสีแดงจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีแดงแล้วตรงนี้สีแดงกลายเป็นสีน้ำเงินหมายความว่าอะไร ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นยีนซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ สารตัวหนึ่งคืออินเตอร์เฟียรอนนะครับอินเตอร์เฟียรอนเป็นสารที่ร่างกายเราหลั่งออกมาเพื่อที่จะให้ร่างกายเรากำจัดไวรัสได้นะครับ ในช่วงที่โควิดเข้ามาในร่างกายเข้ามาในเซลล์เนี่ยมันปิดยีนตรงนี้ไปหมดเลยมันกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มมันปิดยีนทำให้ยีนทำงานไม่ได้ก็อาจจะทำให้ไวรัสมันเพิ่มจำนวนได้นะครับพอเราใส่ CBD เข้าไปปุ๊บ CBD ไปเร่งยีนตัวนี้ให้ทำงานเต็มไปหมดเลยก็เลยเป็นที่มาว่ามันอาจจะใช้กลไกนี้ในการกำจัดไวรัสนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันยีนบางตัวเนี่ยทำให้เกิดขึ้นในไวรัสแต่เจอ CBD เข้าไปมันไปปิดยีนตัวนี้หมดเลยนะครับนั่นคือเหตุผลนะครับเขาคิดเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับยีนอินเตอร์เฟียรอนแล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่ถ้าใครมาฟังก็อาจจะมีกลุ่มซึ่งเรียกว่า JAK-STAT นะฮะซึ่งตรงนี้ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันอาจจะเข้าใจลำบากเลยนะครับเราก็ข้ามไปก่อนนะฮะ แล้วอันนี้ นอกเหนือจากการที่มันยับยั้งไวรัสมันยังมีผลในการยับยั้งไซโตไคน์ซึ่งเป็นสารอักเสบเวลาที่คนโควิดเนี่ยมันเป็นรุนแรงมันจะเกิดการหลั่งไซโตไคน์ออกมาเยอะๆหรือที่เราเรียกว่า cytokine storm พายุไซโตไคน์นั่นเองนะครับสารอักเสบมันจะมหาศาลเลย แล้วคืออะไรนะครับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับไอ้3แถวนี้เนี่ยมันเป็นอันที่มีไวรัสอย่างเดียว3แถวหลังเนี่ยจะเป็นไวรัสบวกกับ CBD ที่เรากำลังพูดถึง ท่านจะเห็นอะไรครับท่านจะเห็นเนี่ยแนวเนี้ยมันแดงเถือกเลยนะครับ ทั้งหมดที่เราตรวจเนี่ยก็คือสารการอักเสบทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมบอกคือผมเคยคุยเรื่องไซโตไคน์นิดๆหน่อยๆนะครับว่ามันมีจำนวนเยอะนะครับแต่ท่านหลายๆท่านคงไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดไหนนี่ผมก็ให้ดูว่าทั้งหมดเนี่ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยไซโตไคน์ทุกตัวเลยทุกแถวเลยนะครับเป็นไซโตไคน์แล้วมันเยอะขนาดนี้เวลาที่เราเรียนแพทย์แล้วรู้เรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ยบางทีเราต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งมันเยอะมากๆนั้นจะให้ผมมาเล่าให้ฟังทีละตัวว่ามันทำหน้าที่อะไรให้ใครฟังเนี่ยก็คงไม่ได้แน่ๆนะครับเราต้องพูดกันในระดับนักวิทยาศาสตร์ถึงจะเข้าใจกันนะฮะอ่ะเราไม่สนใจตรงนั้นเรามาสนใจว่า ไวรัสเนี่ยมันทำให้เกิดยีนที่ทำให้เกิด cytokine storm หมดทุกตัวเลยมันเปิดหมดทุกตัวเลยแล้วพอเจอ CBD เข้าไปปิดแทบหมดเลยเนี่ยกลายเป็นสีน้ำเงินปิดหมดเลยนะครับนี่คือเป็นกลไกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าในงานวิจัยชิ้นนี้เขาทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยการเขาดูว่ามันตกลงมันได้ผลหรือมันไม่ได้ผลแล้วมันได้ผลเพราะว่าอะไรมันถึงยับยั้งไวรัสได้แล้วนอกเหนือจากการยับยั้งไวรัสได้เนี่ยระยะหลังของมันเนี่ยมันสามารถกดการอักเสบได้ด้วยนะครับนี่คือ CBD นะครับไม่ใช่ THC ที่เราใช้เข้าไปแล้วเรามีความสุขเราเมานะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ได้ผลนะฮะ ต้องเป็น CBD เท่านั้นนะครับ โอเคตรงนี้เราผ่านไปเรากลับไปที่เดิมก่อนนะฮะ นี่เขาก็พูดถึงที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับแล้วเขาก็เอานี่เลยเอาคนที่กินยาตัวกันชักที่ผมบอกว่ามันเป็น CBD นะครับมาเทียบกันดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเจอว่า คนที่เขากินยาตัวนี้เนี่ย มันมีแค่ 1.2% ที่ ติดโควิด แต่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่กินเนี่ย 12% ซึ่งมันมากกว่า 10 เท่าเลยนะครับ ตรงเนี้ยอย่างไรก็ตามตรงนี้เราต้องแปลผลด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ เวลาที่เราเจอแบบนี้เนี่ยเราต้องมาดูว่าพฤติกรรมของเขาเหมือนกันทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ถ้าพฤติกรรมคนที่เขาเป็นโรคลมชักแล้วเขาต้องกินยาหลายๆตัวเนี่ยแน่นอนว่าเขาอาจจะไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะเป็นเหตุก็ได้ไม่เป็นเหตุก็ได้ ถ้าไม่ไปไหนมันก็ไม่ติดโควิดนะฮะถูกไหมฮะก็ต้องระวังตัวเพราะว่าบางคนเขาเป็นยังไงก็เป็นโรคลมชักที่มันชักบ่อยๆขนาดกินยาหลายตัวก็ยังชักอยู่ แล้วเกิดเขาออกไปข้างนอกแล้วไปชักข้างนอกก็อันตรายเขาถูกไหมครับดังนั้นเขาก็จะมีปริมาณบริเวณสถานที่ที่เขาไปบ่อยๆเขาอาจจะไม่ได้ไปมันซะทุกที่เหมือนคนที่คุมอาการได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกินยากันชักตัวนี้ นะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งเราก่อนที่จะตีความอะไรไปเนี่ยเราต้องคิดว่ามันมีอะไรไหมที่ทำให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ตรงนี้สำคัญแล้วก็ ที่เหลือ อันนี้ผมเคยพูดไปเมื่อกี้คร่าวๆแล้วว่าเขาทดลองกับ ผลิตภัณฑ์ CBD ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกัญชงกัญชาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทดลองกันข้างนอกนะเป็นแบบน้ำมันหยดน้ำมัน CBD หรือว่าผลิตภัณฑ์ CBD ทั้งหลายแหละเขาเอามาทดลองหมดนะครับว่าตกลงมันมีปริมาณ CBD แค่ไหนนะครับปริมาณ CBD เนี่ย ในนั้นมีแค่ 0.3% ของปริมาณอะไรอย่างอื่นก็ไม่รู้สารอย่างอื่นเนี่ยเขาทดลองแล้วว่ามันไม่ได้ผลถ้ามันมีเข้ามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมานะครับมันต้องใช้สาร CBD ตัวนี้นี่แหละนะฮะแล้วพอมันมีสาร CBD น้อยน้อยหมายความว่าใช้เข้าไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันจะต้องใช้ระดับที่มันสูงขึ้นจากการที่เมื่อกี้ผมให้ดูกราฟว่ามันจะต้องแค่ไหนถึงจะสามารถยับยั้งไวรัสได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันสรุปทั้งหมดว่าเวลาเราอ่านงานวิจัยชิ้นนี้เรารู้ว่าCBD เนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์ในการยับยั้งไวรัสโควิดทั้งในแง่ของการยับยั้งไม่ให้มันแบ่งตัวได้ในเซลล์เรา แล้วก็จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งคือมันยับยั้งไม่ให้มันเข้าเซลล์เราได้บางส่วนนะครับแต่ไม่มากนะครับกับอันที่2คือมันยับยั้งการอักเสบซึ่งเกิดจากตัวโควิดได้นี่จึงเป็นเหตุที่ CBD อาจจะได้ผลนะครับก่อนที่เราจะสรุปเนี่ยคือการทดลองกับเซลล์เท่านั้นนะครับการทดลองในคนเรายังไม่มีนะครับเวลาเราเจอแบบนี้คำถามต่อมาก็คือถ้าไปทดลองในคนล่ะ มันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ และเวลาเราใช้ยาตัวนี้เข้าไปจริงๆเนี่ยจะต้องกินยาขนาดเท่าไหร่นะฮะถ้าขนาดต่ำไปมันก็จะไม่ได้ผลอยู่แล้วถูกไหมครับอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันต้องขนาดสูงถึงจะได้ผล แล้วอย่าลืมนะครับว่า CBD ตัวนี้ในเวลากินเข้าไปจริงๆคนบอกว่าไม่มีผลข้างเคียงไม่มีปัญหาต่อเซลล์เมื่อแต่กี้นี่เป็นการทดลองกับเซลล์เวลาเอามาเข้ามาใช้ในคนจริงๆอ่ะคนมันไม่ใช่เซลล์อย่างเดียวมันเป็นการประกอบกันของเซลล์แล้วผลข้างเคียงที่เราเจอเยอะๆในคนที่ใช้กลุ่ม ยาพวกนี้ก็คือเรื่องของการคลื่นไส้อาเจียนนะครับการที่ CBD เนี่ยมันไปเจอกับยาตัวอื่นแล้วเกิดปฏิกิริยากับยาตัวอื่นอาจจะทำให้ขนาดยาตัวอื่นสูงจนเป็นปัญหาได้ในร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่างผมดูแลเรื่องการปลูกถ่ายปอดเนี่ยคนไหนที่กิน ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทางด้านกัญชงกัญชาอยู่ก่อน ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ เช่นว่ากินเพื่อให้มันลดการเจ็บปวดให้นอนหลับได้ หรือว่าให้เพิ่มความอยากอาหารต่างๆ พวกนี้นะครับ ยังไงเราก็จะต้องหยุดหลังจากที่เราปลูกถ่ายปอดไปแล้ว เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะไปทำให้ระดับยากดภูมิต้านทานที่ผมให้คนไข้เนี่ยมั่วไปหมดเลย แล้วก็จะมีปัญหาเยอะนะครับดังนั้นคนที่กินยาเยอะๆแล้วกินไอ้นี่เข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ เราก็ต้องเข้าใจถึงภาวะนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้ว ผมคิดว่าเรื่องของกัญชงกัญชาปัจจุบันเนี่ยอาจจะได้ผล แต่มันจะต้องใช้ในการทดลองในคน ก็คือต้องแบ่งกลุ่มคนเลยครับ กลุ่มหนึ่งกินสม่ำเสมอด้วย กินขนาดที่มันน่าจะได้ผลด้วย และอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่กิน แล้วปล่อยคนสองเนี้ย ไปเจอโควิด ดูซิว่าใครติดนะครับ ติดมามากแค่ไหน แล้วก็การทดลองอย่างหนึ่งก็คือใช้ในการรักษา เช่น คนไข้ที่ติดโควิดขึ้นมา เราต้องแบ่งกลุ่มเลยว่ากลุ่มความเสี่ยงน้อยกว่ากลุ่มความเสี่ยงมาก เพราะว่าความเสี่ยงแน่นอนว่ามันจะทำให้ผลการรักษาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้กัญชาหรือกัญชงที่เราต้องการบอกมี CBD นะครับ เข้าไปผสมกันแล้วดูว่ากลุ่มไหนมันได้ผลเป็นอย่างไร นี่คือการทดลองที่จะต้องทำก่อนที่เราจะบอกได้ว่ามันได้ผลหรือไม่ และที่สำคัญมันไม่สามารถมาทดแทนวัคซีนได้ มันไม่สามารถทดแทนการใส่หน้ากาก การล้างมือ แล้วก็การรักษาระยะห่าง ไม่สามารถมาทดแทนได้ เพราะว่าอะไร เพราะเรารู้ว่า 4 วิธีที่พูดมาเนี่ยมันได้ผลแน่นอนอยู่แล้ว มันได้ผลเป็นที่ยอมรับ เรามีงานวิจัยทุกอย่างรับรอง แต่ตัวกัญชงกัญชาเนี่ยมันเพิ่งจะมีงานวิจัยเนี่ยที่ออกมาแล้วรู้สึกว่ามันเข้าที่เข้าทางหน่อยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอะไรที่ออกมาใหม่แล้วมันผลยังไม่แน่ไม่นอนเนี่ยจะไปสู้กับตัวที่เรามีผลแน่นอนมันไม่ได้อยู่แล้วครับ คนที่บอกว่าเราใช้กัญชงกัญชาแทนได้ไหมเพื่อที่จะทำให้เราไม่เป็นโควิดก็คำตอบคือไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้นะฮะ นอกเหนือจากนี้คนที่บอกว่าเนี่ยเราใช้กัญชาทุกวันเลย เราจะหยอดเข้าปากทุกวัน เราสูบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหานะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรบ้าง เพราะว่าข้อแรก ปริมาณที่ท่านได้เข้าไปเนี่ยมันไม่เพียงพอ ถ้าเราอ้างตามงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ มันไม่เพียงพอ อันที่2ถ้าท่านมีสารอย่างอื่นที่ปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะต้องปนเปื้อนแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าขนาดที่อเมริกาเนี่ยอันที่เขามาทดลองเขาก็ไปหาพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้มา ซึ่งอ้างว่าตัวเองคือ CBD อ้างว่าตัวเองคือ CBD นะครับ อ้างว่าแต่พอตรวจเข้าไปจริงๆเนี่ย CBD มันมีปริมาณแค่ 0.3% ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ เวลามันน้อยมากแล้วอ้างว่าตัวเองเป็น CBD เอาไปใช้มันก็ไม่ได้ผลแน่นอนอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญคือถ้ามันมีสาร THC Tetrahydrocannabinol ปนกับ CBD ปนกันมันต้านฤทธิ์ซึ่งกันและกันฤทธิ์ต่อโควิดก็จะยิ่งลดลง นะครับ ดังนั้นท่านที่แบบใช้อะไรที่มันมีสาร THC ปนเนี่ยมันต่อต้านกันเองมันไม่ได้ผลนะฮะท่านก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนท่านที่บอกว่าสูบทุกวันอะไรเงี้ยมันจะช่วยไหมก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วที่เรากังวลก็คือการสูบไม่ว่าจะเป็น เป็นไอควันไอน้ำหรือจะอะไรก็แล้วแต่เข้าไปในร่างกายบางคนนะอันนี้ย้ำนะครับบางคนไม่ได้ทุกคนนะครับอาจจะมีอันตรายต่อปอดได้เพราะว่าเราก็เคยเจอเคสมาแล้วว่าพอเราได้ของพวกนี้เข้าไปโดยที่บังเอิญอาจจะเป็นที่ตัวคนคนนั้นเองว่าเขามีความไวต่อสารพวกนี้หรืออาจจะมีสารปนเปื้อนซึ่งอันตรายอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่เราก็เจอเคสที่ปอดอักเสบลง ICU มาแล้วแล้วปอดก็ไม่หายก็มีนะครับ นี่ก็เลยอยากจะฝากไว้ด้วยนะ ทีนี้นอกเหนือจากนี้ก็ต้องระวังนะครับเวลาที่ใครมาโฆษณาใครมาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่าคน อย่างตรงนั้นบอกว่ามีคนส่งมาให้ผมบอกว่าเนี่ยไงยากัญชาได้ผลกัญชงได้ผลแล้วก็คนที่ อเมริกาเห็นไหมเขากินยากัญชาเขาได้ผลนะกลุ่มนี้ไม่ค่อยติดก็เนี่ยผมวิเคราะห์ให้ฟังแล้วว่าทำไมผมถึงยังไม่เชื่อมันนะครับเพราะว่าพวกนี้เวลาเราดูย้อนหลังมันไม่ได้บอกอะไรเราบอกแค่ว่ามันอาจจะเท่านั้นเองถ้าเราจะให้แน่ใจเราต้องทำการทดลองกับมันนะครับแล้วไม่ใช่ว่าเราได้ผลออกมาแล้วต่อให้มันได้ผลจริงๆผลมันก็สู้เรื่องวัคซีนเรื่องอย่างอื่นไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าพวกนั้นมันเป็นวิธีที่แบบเรารู้แน่นอนว่ามันได้ผลชัวร์ๆนะฮะ โอเควันนี้ก็คุยมายาวหน่อยนะครับนะอาจจะทำให้คนที่หวังเรื่องกัญชงกัญชาผิดหวังนะฮะแล้วก็อย่างน้อยผมก็ให้ความรู้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่ากัญชงมันคืออะไรกัญชามันคืออะไรเอาง่ายๆเลยคือ สรุปอีกทีแล้วกัน กัญชงเนี่ยนะครับมันก็เป็นพืชตระกูลเดียวกับกัญชาชื่อ Cannabis sativa subspecies sativa นะครับ แต่ถ้าเป็นกัญชา Cannabis sativa subspecies indica นะครับกัญชงจะเป็นใบที่มันผอมกว่าจะมี7แฉกขึ้นไปแล้วก็สีเขียวอ่อนแล้วมันค่อนข้างสูงนะครับไม่ค่อยแตกกิ่งก้านสาขามากแต่ถ้าเป็นกัญชาอาจจะเตี้ยกว่า2เมตรอ่ะใบก็อ้วนๆหน่อยสีเขียวเข้มหน่อยแล้วก็อาจจะมีแค่ 5-7 แฉกนะครับ มีการแตกกิ่งก้านสาขาเยอะกว่านะครับแล้วถ้าเป็นกัญชาจะมีปริมาณ THC เยอะกว่าถ้าเป็นกัญชงจะเป็น CBD เยอะกว่านะครับแล้วปริมาณ THC น้อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราอาจจะต้องทราบคร่าวๆถ้าเราจะใช้นะครับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เพื่อรู้สึกว่าใช้แล้วมึนเมามีความสุขอะไรพวกนี้ก็มักจะเป็นกรณีที่ท่านได้สาร THC ซึ่งไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นกับโควิดจากการทดลองครั้งนี้และที่สำคัญมันยังไปต่อต้านการออกฤทธิ์ของ CBD ทำให้ ปัญหาในการทำให้ไม่สามารถยับยั้งเชื้อของโควิดได้ด้วยถ้าเราจะใช้ตัวนี้ในอนาคตเพื่อเป็นการป้องกันโควิดมันจะไม่ได้ผลนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ